Three, two, one. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies.
ไม่หมดเลยอ่ะ
You got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I wish you had said. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจากสนามบินดอนเมืองเรากำลังจะไปกรุงเทพเนาะ
ดอนเมือง
แล้วเราตั้งใจว่าจะนั่งรถไฟไป ปรากฏว่ารถไฟเลทชั่วโมงนึง
จากตีสี่สี่สิบไปเป็นตีห้าครึ่ง
คือ เออ เออ
ไม่ทัน
ไม่ทันเพราะเราต้องนั่งรถไฟไปพัทยา ตอนหกโมงครึ่งเราก็เลยจะเปลี่ยนไปนั่งรถเมล์เพราะว่ารถไฟมันมันดูอินดี้เกินไปนะคะ
ตอนตอน แต่ดีนะแต่ตอนแรกมองหน้ากันรถเมล์จะมีไหมวะ
เออปรากฏว่ามี
ทางลงหน้าคง
เออ ทางลงแบบ ที่สุด แล้วตอนนี้คือฝนตกนะคะ
รถมาแล้ว
รถมาแล้วค่ะ เย่รู้สึกว่ารถก็ไม่เยอะมากเนอะน่าจะไม่ติด น่าจะไปทัน น่าจะไปทัน
เฮ้ย
เขาไม่จอดเหรอ อ๋อจอด ถูกกว่ารถไฟอีก
ใช่ จริงทำไมใช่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 พูดไม่หมดเลยอ่ะ
แล้วเราจะนั่งรถไฟไปเพื่ออะไร มองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
มันสวยมาก
ใช่ใช่มันสวย ตื่นเช้าได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
เออ แต่ถามว่าจะตื่นบ่อยไหมก็ไม่
<laughs> ไม่
เอาไว้เป็นโอกาสพิเศษในการตื่น
เออใช่ถ้าหากว่าเราตื่นเช้าทุกวันเราก็จะไม่เราก็จะไม่ว้าวไง
เออ อันนี้คือคนน้อยนะเนี่ย เมื่อก่อนแบบว่า
ใช่ปะ
คนเป็นล้านอะ นั่งตรงนี้คือแบบไม่มีที่นั่งเลย แหนมปลา ของคุณตาหน้าเซเว่น มีคนไอ อืม อร่อยนะ
อืมอร่อย
อืม
ไก่ก็อร่อย
ไก่มีความอะไรนะ
จุยซี่
จุยซี่เบาๆอืม
เบาๆอืม มันต้องเบาๆด้วย
อืม หนักๆไม่ได้
อืม
ถึงมันจะชื่อว่าแหนมแต่มันไม่ได้ไม่ได้เปรี้ยวมากอะ
อืม
ชิม อืม ไหนครบแล้วนะคะ ครบทีม
ป้าเราเข้าไปไหมเมื่อกี้เขาประกาศแล้ว
เอ่อไม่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 ใช่ของเราแต่ว่าถ้าเราจะไปปริ้นตั๋วก็ได้นะเพราะมันต้องต่อคิว
เอาเหรอ เอาไปเป็น ไปเป็นตั๋วปะละ
ไม่รู้อ่ะต้องปริ้นป่ะ
ไม่รู้
ถึงแล้ว
รถไฟก็โอเคนะ
เออไม่ให้มันบังป้าย ไม่รู้นะว่าบังสามสี่ อู้ ตอนแรกกำลังจะเตรียมไปทะเล จ้า
วอล์กชนวอล์กเซล แล้วกูกูมาทำอะไรที่นี่
จ้านี่คือฝนตกแต่ว่า อ่าฝนหยุดตกแล้ว แต่ว่าเราก็จะไม่ไป เพราะว่าเราอยู่ที่ห้องแล้วก็ถ่ายจนได้หนึ่งล้านรูปแล้วค่ะ เมนูที่หนึ่ง ยำหอยนางรม ใช่ไหมหอยนางรมใช่ปะ หอยตัวใหญ่มาก โอ้ my god ไอ้เหี้ยเผ็ด
อืมดูเผ็ดมากเลยอะ
ท้องไส้แบบเริ่มละ
หนีได้ข้าวเหนียวแล้ว
ไก่ย่าง ไก่ย่างตามมาตรฐาน อ่าอะไร
เอาละ
บอกแม่กับน้องอ่ะใช้เงินรวมกันทั้งเดือน
เออเออเออ
ตำไทยไข่เค็ม แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย
น้องอย่าขโมยของได้เปล่า
เฮ้ย
ไปหาละ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรอ่ะ มันต้องเสียบปะ
เสียบเหรอ
ไม่ได้เสียบนะ
อ๋อได้ละได้ละ
ไม่เห็นได้เลยเธอลองเปิดดิ
เมื่อกี้มัน
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยอ๋อ
โอ้ยเปิดยากมากวีนกำจริง ตอนนี้นะคะพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าไหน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 โชว์โชว์โชว์ เออห้องรกสุดนี่นะคะก็เป็นธีมที่เราจะไปทะเลแล้วก็ตลาด นะคะลุคที่หนึ่ง ฟืบลุคที่สองลุคที่สองค่ะ หมุนค่ะ ฟืบโอเค ลุคที่สามเราเอง อ่าสามสี่ รายงานสภาพอากาศหน่อยได้ไหมคะ
อ่าดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนารายงานตรงจากพัทยานะคะตอนนี้มีคลื่นลมทะเลทะเลทะเล คลื่นลมทะเลนะคะสูงมากนะคะนี่นี่นี่ ดูดิ
มีไอ้น้ำ
โอ้น่าสนุกอ่ะ เออ
เอออยากไป อย่างเงี้ย
วันนี้คลื่นลมแรงจริง
ดีนะแต่ว่าหน้าคือแบบเมือก ผมคือ
ฉ่ำโกลเหมือนสาว
เออเหมือนไม่ได้ใช้ซันซิลอะผมพันกันแพนทีนปะเออแพนทีน
เห็นเส้นขอบฟ้า
มีเพลงไหมคะเส้นขอบฟ้า
ทำไมกล้องเขามันมันสมจริงจังวะ ดูดิ
อีก
ลงบล็อกอันยอง อันยอง
สวัสดีจ้า
ตอนนี้เป็นยังไงคะอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ลมแรงมากค่ะ
อืมตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าหาดอะไรนะคะ
หาดพัทยา
หาดพัทยา
นู่นมันมีป้ายพัทยาบีช
วันนี้คลื่นลมแรงมาก เพราะว่าฝนตก
ที่สุด ที่สุด นี่เห็นยัง
สวย สวยสวย
เออ คือที่จริงพวกเราจะมาดูอาทิตย์ตกเนาะ
ใช่
ว่าเออ
แต่มันไม่มีให้ดูแล้ว
ใช่ แต่ก็
พายุเข้า
ก็ดีอ่ะ
เออ
แบบไม่แดดไม่ร้อน
ใช่แต่ว่าดีที่ไม่ร้อนใช่
อยู่สบายอ่ะเออ
หลับอยู่ทะเล
อ๋อหลับไปทะเล
ไม่เป็นไร footage ทะเลฉันเก็บไว้ละ ตลกอ่ะ
วันนี้มาจบกันที่สวยเตียวเตียวเตียว เที่ยวครั้งแรกค่ะ
ไม่ปรุงแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อร่อยนะลูกเพราะว่าแม่ทำเองหมดเลยคั่วแล้วก็ตำเอง
อ๋อ นี่ปกติก็ไม่ปรุงแต่ว่าถั่วต้องมาแล้ว สวยนะ เชฟเชฟระวังตรงนี้นะ กินเตี๋ยว รับลม รับโอ๊ย มันลวก รับลมปุ๊บจวกเลยนะ รับลมริมเล
โอ้ยดีอ่ะ
เออดีอ่ะ โอ้ local สุด local สุด
ฟังปะ
อุ้ย เม
เนี่ยเขาถึงบอกเอาน้ำซุปน้อย
ขอร้อง
แต่ป้าน้ำซุปไม่เคยเยอะมากเลยอะ
ที่สุด ที่สุด
ๆอย่า
เส้นอันนี้ยิ่งไม่ดูดน้ำอะไรเลยนะ
อืม อันนั้นเขาเรียกสปีดโบ๊ทเหรอ
ไหนอ่ะคู่ควรปะ
ไม่รู้คิด
อื
แต่ฉันอิ่มอ่ะ
ม
กินไม่ลงจริง อุ้ยไม่น่าซื้อเลย
เค็มมาก
อ่ะแล้วมันบอกอร่อย
แต่ว่าเขาลวกเส้นให้ฉันแบบ
ไม่สุกปะ
เออ ความจริงมันก็พูดได้
อืมใช่ กลัวป้ามันล้วนเสียใจ
อืม
เอาถ้าต้มซุปเส้นไม่สุกอะนะ ก็ต้มให้มันสุกซะสิ
เฮ้ยแต่ไก่อร่อยนะเว้ย
สู้ชีวิตเนาะ
ลอง
อุ้ยดูอันนั้นดิ ดูดิ มันหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยอะ
ไม่สวย
ดูเหมือนน้ำผลไม้เลยอะ
ก็น้ำผลไม้
ก็กินน้ำผลไม้ไง ช้อนช้อน
แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ก็ต้องเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้
มันคือแค่ชีสอ่ะ มันดูแค่ชีสอะ กำลังจะกลับห้องนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วเนาะเพราะวันนี้ เหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันว่าจะไป ซาวน่า ว่าจะได้ซาวไหมนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เมื่อกี้ที่เรา ขึ้นแท็กซี่เอ้ย
ต้องเดินกลับแล้วแหละ
ขึ้นสองแถวใช่ปะ คือ เขาจอดทิ้งเราไว้ตรงเนี้ย แย่มาก หมดคำบรรยาย หลังจากที่เราโดนทิ้ง ก็มีรถมาปิดปิดอีกแล้ว เราก็ขึ้นโดยง่าย
ใช่
<laughs> ใจง่ายสุด
เออ
โอเค
ดูว่าวันนี้จะเสียไปเท่าไหร่
เออ เออ เสีย การเดินทางอ่ะ เยอะ เห็นไหม ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเลย ที่สุด นั่งรถชมเมืองนะคะทุกคน ฟังแค่เสียงเอาก็พอ <laughs> เป็นไงคะ นั่งรถชมเมือง
ว้าว มันอยู่สงกรานต์
เออ คนงานสงกรานต์อ่ะ เอ๊ะอยากมาเนี้ยมากเลย
เนี่ยตรงนี้ปะ
ใช่ เราลงเลยปะ
ในขณะที่เรารอต่อคิวอาบน้ำอยู่ ซึ่งเราเป็นคิวสุดท้ายนั่นเอง เราก็จะมา อ่านหนังสือกันสักบทหนึ่ง ทริปนี้ก็อ่านหนังสือแบบ ออนไลน์เนาะ เป็นแบบ Hi เป็นแอป Hi Library นะคะทุกคน ซึ่ง คืออันที่จริงไม่ไม่ชอบอ่านใน iPad เลย เพราะว่าเมื่อยตาไม่มีแว่นด้วย แต่ก็ นั่นแหละ เพราะเราไม่มีพื้นที่ในการใส่หนังสือมา อ้างไปเรื่อย เรื่องที่เราอ่านนะคะ มันก็จะเป็นเรื่อง ประวัติศาสตร์ของการหลอกลวง มันก็จะรวมเรื่องราวการหลอกลวงในประวัติศาสตร์ มานั่นแหละ ก็เล่ามาตั้งแต่สมัยก่อน ก่อนคริสตศักราช เออ มาจนถึงตอนนี้เป็นคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ เขาบอกว่ามันจะมี ห้าสิบ เรื่อง ตอนนี้เราถึงเรื่องที่ สิบหก แล้ว เนาะ ซึ่งแบบมันมีให้ยืม เจ็ด วันนั่นเอง โอ้ ไม่ติดหรอกมั้ง ไม่ติดหรอก แล้วก็อ่านได้เพลินๆน่ะ แต่ว่าอ่านแล้วแบบ ยังไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เพราะว่าบางเรื่องเราไม่รู้จักเลย ก็จะมีตำนานสัตว์ประหลาดเนสซีในทะเลสาบล็อกเนส แล้วก็เรื่องบิ๊กฟุต คือเราอะรู้แค่สองเรื่องนี้ นอกนั้นไม่ค่อยรู้อะ ไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์ เดี๋ยวจะไปหาตามอ่านเพราะบางเรื่องก็น่าสนใจดี
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คือเมื่อเช้าเนี้ยเราตื่นขึ้นมาแล้วแอบจะรีบกันสักนิดนึง ก็ไปซาวน่ามาเนาะ ก็กว่าจะได้ซาวก็คือวุ่นวายกับการเปิดเครื่องนิดนึง ทำให้เสียเวลา คราวนี้พอซาวเสร็จปุ๊บก็แบบรีบมาแต่งตัวอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ที่อ่านหนังสือนะคะ คือ อ่านไปได้ไม่ถึงครึ่งแล้วหลับ หลับเฉย หลับยาว หลับแบบ งงมาก สรุปทริปนี้ก็ไม่ค่อยได้อ่านอะไรมากเนาะ ก็จบไปประมาณ สิบ บทใน ห้าสิบ บท <laughs> ก่อนที่จะกลับจะไปแวะคาเฟ่กันนิดนึง มาซ่าเหรอ
ไหนล่ะ
ได้ไหม มาซ่า
ใช่แต่มันอยู่ข้างล่างไง
ถึงแล้ว สวยสวยหยกอะสวยเลยแหละ
นั่งไม่ได้ต้องสอง
เดี๋ยวฉันจะแต่งให้ดู
มองไม่เห็นเลยอ่ะอ๋อนี่ไงอุ้ยเมื่อกี้มันมืดไป ตอนนี้นะคะ
คนหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็แกงส้มชะอมกุ้งสด
หรือว่าถ่าย
อันนี้
กุ้งใหญ่อยู่นะ
อ่ะโอ้
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ โอ้
อะไรเอ่ย
ได้ยินเสียงอะ
ร้อน มันโดนไฟอ่ะ
<laughs>
โอ้ย
อุ้ย
บอกว่ามันร้อน
อ๋อไอ้ฉันนึกว่าเธอจับอันนี้ไง
<laughs>
เชี่ย
พูดยังไม่ทันขาดคำ
เมนูเนี้ยให้กินทุกวันทุกมื้อก็ยังได้อ่ะ
ไข่เค็มใช่ไหม
เออ คือแบบไม่รู้อ่ะว่าแบบทำไมถึงชอบขนาดนั้นอ่ะ ร้านที่เขาบอกไม่อร่อยนี่ก็รู้สึกอร่อย
อร่อย
คนไม่ชอบก็ไม่ชอบป่ะทั้งหมึกทั้งไข่เค็มอ่ะมันจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบ
เออใช่ใช่ใช่ เพื่อนฉันไม่ชอบไข่เค็มเลยอ่ะ ฉันก็แปลกใจอยู่
ฉันชอบทั้งสองอย่างเลย
แล้ว
เหมือนกัน
ฉันชอบ แล้วไข่เค็มดาวไข่เค็มไข่ดาวเค็มอ่ะ อร่อย
อ๋อ ไม่เคยทำเลยอ่ะอืม
เคยกินไหม อร่อย
อืม อร่อยอ่ะ น้ำหมึกมันสดอ่ะ อยากใส่หมวกอ่ะ จะได้เก๋ๆ ว้าว ใส่หมวกแล้วน่ารักขึ้น หนึ่งล้านเท่า
เห็นเนี่ยเห็นคนมีลูกอ่ะอยากมี
เออ อ๋อเหรอ
เขาชอบอ่ะ
อืม
ถ้ามีเงินอ่ะ
มีอะไร หัว
แล้วก็ให้คนอื่นเลี้ยงให้ <laughs>
คือคืออยากมีลูกทำไมไม่อยากเลี้ยงเองหรอ
อืมอยากเลี้ยงเอง
เอ้า ฟิลฉันเห็นแม่บ้านญี่ปุ่นอะเวลาที่ฉันดูคลิปอะแล้วเขาได้เลี้ยงลูกเองฉันว่ามันแบบมันเหนื่อยแปลกๆดีแต่มันดูน่า
ใช่
enjoy อะคือเขาก็มีความสุขของเขาอะ
แกคิดว่าการเช็ดเกี้ยวเช็ดยี่คือสิ่งที่ฉันชอบเหรอ
เจ็ดเยี่ยม
ฮะ
ทุกคนแล้วก็เรามาปิดท้ายด้วยเมนู เอ่อ
อืมเหมือนกล้วยปัก
เอสเปรสโซ่สตรอเบอรี่ ชิม อุ้ยหลอดยาวมาก อืม อุ้ย
เปรี้ยว
นี่มีความเปรี้ยวๆขมๆอ่ะ แกมันดือ
ขอชนแบบจริง
เฮ้ย
ชิมไหม
ๆอันนี้
เรากำลังจะ ลงไป ถ่าย ทะเลนะคะแต่ว่า ตอนนี้ฝนกำลังจะตกทุกคน <laughs> ตรงนู้นคือขาวขาวละ โอ้โห
หญิงจะสู้ไหม
บันไดร้อยขั้นน่ะ
จริงเหรอ
เออ
มือมันแบบอย่างนี้เลย
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หญิงจะเอาไง
คือ
สู้ไหม
คือลงอ่ะสู้นะ
แต่ขึ้นน่ะ
แต่ขึ้นล่ะอืม เอาไง ไม่เอาแล้วเหรอ
กลัวแล้ว
Cause I think that I've been falling ever since that day out in the park.